งงไปหมดละครเวียร์เรื่องล่าสุดเรตติ้งร่วงชวนใจหายเกิดอะไรขึ้น อึ้งรับประทานทางช่อง7หลังเรตติ้งละครกรงน้ำผึ้งผลงานละครเรื่องล่าสุดของพระเอกเบอร์หนึ่งอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่รับบทเป็นป๋าดันนางเอกดาวรุ่งพระพาย รมิดาออกมาผิดคาดน่าใจหายทั้งที่เนื้อเรื่องก็เดินทางมาถึงช่วงกลางๆเริ่มจะเข้มข้นขึ้นแล้วแต่เรตติ้งกลับหลุดหลักเลข 3 ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 2.8 ซึ่งน่าจะถือว่าน้อยที่สุดในผลงานละครของเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ว่าได้ท่ามกลางการคาดเดาไปต่างๆนานาว่าสาเหตุเกิดจากอะไรงานนี้แฟนๆหนุ่มเวียร์คงต้องเอาใจช่วยให้หนักๆเลยล่ะขอเอาใจช่วยหวังว่าเรตติ้ง EP หน้าจะกระเตื้องขึ้นจ้า